สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว part เสริมของ Metal Build Strike Freedom Gundam ครับ นั่นก็คือปีกแสงของมันนะฮะ กล่องที่วางอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นเพียงแค่กล่องสวมเท่านั้นนะฮะ แต่แค่ box art นะครับลายแม่งโคตรสวยเลยนะฮะเนี่ยครับจะมี Freedom อยู่เนี่ยฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ปีกแสงนะฮะถือดาบ beam saber คู่หนึ่งนะครับสีแดงๆตรงนี้ก็ Justice นะฮะแล้วก็อันนี้ไอหุ่นที่เลมันขับนะฮะระเบิดไปแล้วนะฮะส่วนมุมด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นยาน Archangel นะฮะ ที่มุมซ้ายล่างนะครับก็จะมีชื่อของผู้วาดภาพนี้ไว้นะครับก็คือคุณซาโตชิ ชิเกตะนะฮะ ส่วนด้านหลังกล่องนะครับก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะก็แค่เขียนไว้ว่า Metal Build นะครับแล้วก็มีชื่อของ Strike Freedom Gundam นะครับเป็นของหุ่นฝ่ายออฟนะฮะด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะฮะกล่องสวมใบนี้นะครับเราก็สามารถเอากล่อง Strike Freedom Gundam กับปีกแสงของมันเนี่ยมาใส่ได้พอดีเลยนะฮะ ตอนนี้ครับก็ดึงออกจากกล่องสวมแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น box art ของปีกแสงแล้วนะฮะก็ข้างบนจะมีเขียนไว้ว่า Metal Build นะฮะแล้วก็เป็นตัว Freedom พร้อมกับเอฟเฟกต์ปีกแสงของมันนะฮะด้านล่างตรงนี้นะครับก็เขียนภาษาญี่ปุ่นไว้ว่าฮิคาริโนะซึบาสะนะแปลตรงๆคือปีกแสงนั่นแหละนะฮะแล้วก็ Strike Freedom Gundam นะ Wing of Light Option Set นะฮะ GundamSeed นะครับผม โอเคนะอ้าวลืมบอกไปครับว่า ชุดเสริมอันนี้เนี่ยมันเป็นของ P Bandai นะฮะแล้วก็ราคาจำไม่ได้ละ <laughs> ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ละนะฮะเป็น P Bandai ครับแล้วก็จะมีกล่องสวมเมื่อกี้นี้ให้เลยนะไม่รวมหุ่น Freedom นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันขายแยกต่างหากส่วนตัว Freedom นะครับต้องไปหาซื้อกันเอาเองนะฮะด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีภาพ action ของตัว Freedom นะครับพร้อมปีกแสงนี่นะฮะแล้วก็มีตัวดากูนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกัน แกะออกจากกล่องแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของชุดนี้กันนะครับเริ่มที่คู่มือกันก่อนนี่ครับ ก็จะบอกวิธีการติดตั้งปีกแสงนะฮะแล้วก็ตัวเสาของมันนะฮะ ดูแล้วก็น่าจะยุ่งยากหรือเปล่าวันนี้ นะฮะ แล้วก็ด้านหลัง นะฮะมีแค่กระดาษแผ่นเดียวครับ ช่วงหลังเนี่ย Metal Build นะฮะคู่มือของมันเนี่ยค่อยๆบางลงบางลงครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องใสกัน มาดูอุปกรณ์ชุดแรกกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกที่เอาไว้ยึดติดกับตัวปีกแสงของมันแล้วก็ตัวดากูนนะฮะสองชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็เอาไว้ติดที่ตัว backpack หรือปีกของมันนะฮะ สีแกนนี้ก็เช่นเดียวกันครับเอาไว้ยึดกับตัวปีกแสงถัดมาครับปีกแสงนะมีทั้งหมด4อันด้วยกันนะครับมี2ขนาดนะอันนี้จะเป็นแบบใหญ่นะฮะโทนสีนะครับก็จะมาจากสีม่วงตรงนี้นะครับซ้ายมือนะสีม่วงไล่มาเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มาเป็น สีขาวนะฮะสีมันก็ค่อยๆแบบว่าเข้มไปอ่อนไปนะก็คือดูเป็นไฮไลท์นะฮะสวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็ด้านในตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น clear ใสสีม่วงนะฮะตรงนี้จะเป็น clear ใส ความหนาของมันเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก1เซนติเมตรได้นะฮะประมาณ1เซนติเมตรค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่นะฮะมีน้ำหนัก ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นอันเล็กนะฮะโทนสีก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือสีม่วงค่อยๆไล่ไปเป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมติดตั้งปีกแสงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะต่อโครงของมันนะฮะ ส่วนพวกดากูนนะครับก็ติดแกนไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ปีกแสงครับนี่ฮะเอามาเข้ากับตัว backpack ของมันแล้วนะฮะความกว้างของปีกแสงครับก็น่าจะประมาณเกือบ2ฟุตได้นะฮะ แล้วก็สูงอยู่นะฮะนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดที่ข้างหลังกันนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ติดปีกเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จัดดากูนเสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับพร้อมจัดท่า full burn mode นะฮะค่อนข้างที่จะ เหนื่อยครับหัวร้อนเพราะว่าจัดท่าเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเล็กน้อยนะคือไม่ได้ยากเล็กน้อยผมว่ายากปานกลางก็แล้วกันความยากนะครับก็คือตอนที่เราใส่แกนที่ติดกับดากูนนะฮะเนี่ยแล้วมันจะมีแกนที่สามารถเอามาตั้งรองรับน้ำหนักของตัวปีกได้เนี่ยมันกว่าจะลงล็อกเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ครับเกือบ10นาทีฮะ ถอดเข้าถอดออกอยู่2รอบนะมันไม่ลงล็อกสักทีนะฮะลำบากนิดนึง ส่วนการติดปีกแสงเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับก็ถอดปีกออกไปก่อนนะฮะตรง backpack นะฮะแล้วก็ถอดดากูนออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วเอาปีกแสงเนี่ยมาใส่ครับพยายามดูคู่มือประกอบก็แล้วกันนะฮะจะได้ไม่ประมาทนะครับเพราะว่ามันจะมีจุดเขี้ยวที่ต้องให้ตรงล็อกกันนะฮะความสูงนะครับพอติดตั้งฐานแล้วก็ปีกด้วยเนี่ย นี่ครับ1ไม้บรรทัดไม่พอนะฮะก็ดูจากสายตาแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ40เซน ส่วนความกว้างนะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ60เซนนะฮะเนี่ยฮะอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งละไม้บรรทัดนะฮะ พอประกอบเสร็จนะครับก็รู้สึกโล่งขึ้นมาฮะเพราะดูจากสายตาแล้วเนี่ยโอ้โหสวยงามฮะคือตัว Freedom ตัวนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วพูดได้แค่สั้นๆเลยฮะโคตรสวยนะฮะโคตรสวย <laughs> โอเคครับข้อดีนะครับก็คือเพิ่มความสวยงามนะฮะตัวปีกแสงอันนี้นะเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับตัว Strike Freedom Gundam ของ Metal Build ส่วนข้อเสียนะครับก็เหมือนเดิมครับงาน Metal Build นะฮะราคาแม่งแพงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนะฮะพวก part เสริมบางรายการของ Metal Build เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะ บินขึ้นไปดาวอังคารครับ <laughs> ส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะก็คือไม่มีที่โชว์ให้มันฮะเพราะว่าตัวหุ่นแล้วก็ใส่ปีกปุ๊บเนี่ยความกว้างยาวเนี่ยโอ้โหคูณ2เข้าไปเลยฮะไม่มีพื้นที่เก็บให้มันนะฮะปีกแสงของ Freedom นะครับก็จะมีหลายงานนะมีทั้ง Master Grade นะฮะแล้วก็ Real Grade แล้วก็ Metal Robot นะฮะผมมีเกือบทุกอันนะฮะบางอันก็ขายออกไปแล้ว <laughs> คืออย่างที่บอกครับมันไม่มีที่โชว์นะฮะพอติดปีกแล้วมันใช้กินพื้นที่ครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียสำหรับผมนะ มีพี่ที่รู้จักนะครับบางท่านเนี่ยเขาก็ต้องซื้อตู้โชว์ใหม่นะฮะเพื่อเอามาวางโชว์งานแบบอลังการแบบเนี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับลืมพูดไปนะก็รู้สึกว่าพอติดตั้งปีกแสงแล้วอะไรพวกนี้นะฮะมันน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักมากนะครับผมกลัวว่าจุดขยับโดยเฉพาะตรง backpack ตรงปีกของมันเนี่ยมันจะหลวมในอนาคตนะครับคิดว่าหลวมแน่นอนถ้าเราตั้งท่านี้นานๆนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวผมคงถอดเก็บเข้า ลังเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย